ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ทะเลหมอกอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเอิ้นว่าหมอกช้างแหละครับ มันครับ หน้าหนาดีครับ แต่เบิ่งอยู่ในหน้าจอมือถือมันอาจจะบ่นี่นะครับเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งบรรยากาศจริงๆ นี่ ขาวฟ้าไปหมดเด้พี่น้อง บรรยากาศดีดีครับ บ่ถึงกับหนาวนะครับเนาะ อุณหภูมิก็ประมาณ 19 องศา แต่ทะเลหมอกไง หมอกปกคลุมนะครับเนาะ สดชื่นดีครับ หายใจเต็มปอด บ้านพี่น้องเป็นไดครับ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ หมอกแฮงๆ ครับ มื้อนี้ก็เสาร์ที่ 12 นะครับเนาะ วันพุธ วันพระใหญ่ หลายคนก็สิไปจังหันแล้วเนาะครับเนาะ ไปใส่บาตร บรรยากาศยามเช้าๆ ล่ะพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดครับ ช่วงนี้ก็งานประจำปีหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนะครับเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีงานกาชาดล่ะครับ ก็เริ่มตั้งพุ้นล่ะครับ ตั้งวันที่ 7 พุ้นล่ะนะครับเนาะ จนฮอดวันที่ 16 ทั้งงานพระธาตุพนมพุ้นล่ะครับเนาะ นครพนม มนสการพระธาตุพนมกับงานมนสการของพระธาตุนาดูนก็เริ่มเนาะครับเนาะ ก็ตั้งวันที่ 8 พุ้นล่ะครับ จนฮอดวันที่ 17 เนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ๆ บ่อนใดก็ไปร่วมไปทำบุญได้ครับ ไปเที่ยวได้สนุกสนาน ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสนุกสนานล่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ อยู่กลางทุ่งนาของจังหวัดร้อยเอ็ด มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับเนาะ ชาวบ้านก็ขี่จักรยานที่จะออกไปท่งแล้วครับ ไปเถียงนาที่จะไปปล่อยงัวออกล่ามแล้วครับ อากาศดีดีครับพี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดครับ หมอกแฮงนะครับ งามๆ ดีพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ ของวันพุธนะครับเนาะ เห็นแบบนี้ก็รู้สึกสดชื่นดีครับพี่น้องเอ้ย หายใจเต็มปอดดีครับ หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็มีงานประจำปี ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยก็มีฝุ่นละอองก็ดูแลสุขภาพล่ะครับ เวลาเฮาออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็สวมแมสเด้อครับพี่น้องเอ้ย ป้องกันตัวเองดีๆ นะครับเนาะ เพราะว่าฝุ่นละอองจากควันท่อรถเสียทั้งฝุ่นละอองนำ เดี๋ยวก็ป้องกันเจ้าของนะครับ เวลาจะออกจากบ้านเพื่อจะไปทำการทำงานก็สวมแมสดีๆ แหละครับ ป้องกันเจ้าของนะครับเนาะ เพราะว่าซุมื้อมันอันตรายนะครับเนาะ ซุมื้อสามารถเฮ็ดให้เสียชีวิตได้ก็คือไข้หวัดใหญ่เนาะครับเนาะ มันก็มาหลายรูปแบบแหละครับ สายพันธุ์นั่นสายพันธุ์นี่ อันนี้ก็ดูแลสุขภาพแหละครับ ป้องกันดีๆ นะครับเนาะ ศิลปินดังๆ ทางไต้หวันเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะครับเนาะ ก็ย้อนไข้หวัดใหญ่แหละครับพี่น้อง ถ้าเฮารู้ว่าเฮาอาการบ่ดีคือจะเป็นไข้ ไปหาหมอล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าซุมื้อมันอันตรายเนาะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศสดชื่นทะเลหมอกอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เพิ่นครับ แสงทองแห่งวันใหม่กำลังขึ้นมาครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านล่ะครับ เฮงปังมั่งมี ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพสุผู้สุคนนะครับเด้อ นี่แหละเพิ่นว่าแสงทองแห่งโชคลาภ แสงทองแห่งวันใหม่ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ขอให้พี่น้องทุกท่านใช้ชีวิตให้มีความสุขล่ะครับ สนุกสนานไปกับสิ่งที่เฮาทำล่ะครับ ที่จั่งใด เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดให้ครอบครัวเฮามีอยู่มีกิน เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดบ่ให้สังคมเดือดร้อน ก็ทำไปพี่น้อง มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศทะเลหมอกอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย หายใจเต็มปอดสดชื่นครับ